สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้พามาชม กล้วยไม้ เก๊ากิ่วครับ นี่เป็นช่อแรกของปีที่ ออกดอกให้เห็น ปีนี้ออกดอกน้อยครับ ผมนำมาใส่ ปลูกใส่กระถางไว้ คิดว่าจะไม่ออกดอก การเลี้ยงค่อนข้างจะยาก เพราะไม่ต้องใส่ อะไรมากนะครับในการที่เลี้ยงเก๊ากิ่ว แต่ถ้านำไปติดกับต้นไม้นี้จะไวกว่า นี่นำไปใส่กระถาง ไม่ต้องใส่อะไรมาก เพราะมันไม่ชอบ มันเป็นรากที่ อิงอาศัย จึงไม่ต้องใช้เครื่องปลูกมาก เพียงแต่ผูกให้แน่นกับ กระถางไม้หรือว่า ต้นไม้มันก็จะ ติด ถ้าเป็นช่อสวย ถ้ามีหน่อเยอะๆเนี่ยมันจะออกดอกเยอะ นี่แค่ช่อเดียว ปีนี้ดอกน้อย นี่ก็เป็นอีกช่อหนึ่ง ที่ กำลังจะออกดอก สีมันจะจางไปหน่อยหนึ่งเพราะว่ามัน ต้องอาศัยแดด แสงแดดมันทำให้สี แต่นี่อยู่ที่ร่ม นี่ผมนำมาปลูก ติดกับ ต้นมะขาม นี่กำลัง ปีหน้า จะออกดอกครับที่เห็น แท่งใหม่ นี่กำลังจะออกดอก นี่ก็ออกดอกแล้ว จะออกดอกช่วงเดือนมีนา เมษานะครับ ดอกจะนานมากเลยเป็นเดือนน่ะผมชอบมากเลย ออกดอกนานมากเป็นเดือน นี่เป็นพันธุ์ เก๊ากิ่วตาดำครับผมนำมาปลูกใส่กระถางไว้ มันจะมีความต่างกันตรงจุด เก๊ากิ่วตาดำจะมีสองประเภท สองชนิด ชนิดที่มีตาดำแบบนี้ครับ กับไม่มีตาดำ นี่คือชนิดที่มีตาดำข้างใน ปลูกง่ายครับ ปลูกใส่กระถาง ผูกติดกับกระถางไม้ มันก็จะออกดอกสีสวย แบบนี้ครับ เลี้ยงง่าย ดอกทนนานเป็นเดือน ต้นไม้ที่ผมชอบมากเลย เพราะมันดอกทนนาน เป็นเดือนเลย ให้เราเห็น หลายที่อาจจะเรียกแตกต่างกันนะครับ แต่ผมจะเรียกว่าก็คือเก๊ากิ่วตาดำ ที่ผมจะปลูกติดกับต้นไม้ ช่วงหน้ามีนามันก็จะดอกเอง มันจะมีความแตกต่างจากเก๊ากิ่วที่ไม่มีตาดำครับ แบบนี้ความต่าง แต่ความสวยนั้น สวยทั้งสองประเภท นี่ปลูกรวมกับสายน้ำผึ้ง ปลูกรวมกับสายน้ำผึ้ง ต้นเดียวกัน เราจะปลูกรวม สูงไปเลยหนึ่ง ความแตกต่างระหว่างเก๊ากิ่วตาดำกับที่ไม่มีตาดำมันก็จะมีแตกต่างให้เห็นนะ ตรงจุดข้างในกลีบเกสร นี่คือประเภทไม่มีตาดำครับ ถ้าตาดำก็จะมีข้างใน นี่ออกสองช่อ ใส่กระถางไว้ แบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง แบบนี้ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งครับ ความต่างเห็นชัดตรงจุดข้างใน เก๊ากิ่วตาดำครับ ปลูกง่ายครับ เลี้ยงง่าย ดอกนานมาก